มาวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเดินป่านะครับ มาหาปลานะครับ มาลามปลากินกันนะครับ นี่ครับ เครื่องหาปลานะครับ ผมจะใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ซอสปลานะครับ ดูครับ พี่ชายของผมเป็นคนซัดนะครับ แล้วก็ คนดาแล้วก็แฟนของผมนะครับ เป็นคนเอาหิง ทางป่านะครับ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ภาษาไทยจะพูดอะไรก็ไม่รู้นะหิงนะครับ ที่เอาจากป่านะครับ มีปลาตัวเล็กๆนะครับ ปลาใหญ่ไม่มีนะครับ นี่ครับ ลำธารที่บ้านของผมเลยนะครับ นะครับ คนนี้เป็นแฟนของผมนะครับ ก็คนนั้นเป็นน้าผมนะครับ นะครับ ดูเลยครับ ดูเลยครับ อันนี้เป็นปลาตัวเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นปูภูเขานะครับ มันอยู่ตามลำธารนะครับ แข็งมากนะครับ ปูแบบนี้นะครับ ดูเลยครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นหาปลา แบบภาษาไทยลื้อนะครับ ก็ จะเหมือนคนอีสานเขานั่นแหละที่ทำมาหากิน นี่ครับ คนน้าผมแล้วก็ มีผมด้วยนะครับ แล้วก็พี่ชายของผมด้วย จะมีลูกออสแล้วก็ ปลาตัวเล็กๆนะครับ ปลาใหญ่ไม่มีนะครับ เพราะว่า คนกินเยอะกว่าปลานะครับ อันนี้เป็นปูนะครับ ปูภูเขา อันนี้เป็นตัวเมียด้วย นะครับ กล้ามมันจะแข็งแก่นนะครับ ดูเลยครับ ปูภูเขานะครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ เอาใส่เข้าไป ดูครับ ปลานิลก็มีด้วยนะครับ ไม่รู้มันมาจากไหนนะครับ นี่ครับ สวยงามอยู่สวย มีน้ำธาร นี่เลยดูเลยดูเลย โอ้ยไม่ได้เห็นแล้วนะครับ นี่นี่นี่ทำแบบนี้ ปลาก็จะไหลเข้า หิงนะครับ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรนะครับ ดูกันเยอะๆนะครับ อันนี้ผมจะมาเอาหยวกกล้วยนะครับ เอาไปใส่ หลามปลากันนะครับ อันนี้เป็นกล้วยกล้วยป่านะครับ ดูเลยครับ อันนี้ต้นกล้วยป่านะครับ นี่ครับหยวกครับ เอาหยวกไป ทำอาหารกิน ทำใส่หลามปลากินกันนะครับ อร่อยมากๆครับ อันนี้เป็นหยวกกล้วยนะครับ หยวกกล้วยป่า นี่เลยครับ ป่าธรรมชาติ นี่เลย ดูดูดูสวยงามมาก มีต้นกล้วย อยู่ ผมจะเอาสองต้นนะครับ ผมจะตัดต้นกล้วยก่อนครับ นี่ครับ ตัดแล้วนะครับ ล้มไปแล้วนะครับ นี่ครับ ปีกล้วยนะครับ ผมเอาสองลูกนะครับ สองลูกก็น่าจะพอแล้วนะครับ คนสี่คนนะครับ นี่ครับ ปีสองลูกกับหยวกกล้วยนะครับ อร่อยมากๆครับ ลำธารก็สวยนะครับ ต้นกล้วยสวยงามนะครับ ดูครับ นี่ครับ กล้วยป่านะครับ อันนี้ นี่ครับ ผมมาอยู่ ข้างเหนือนะครับ แล้วก็ ถ่ายลงไป ทางใต้นะครับ นี่ครับ ป่าธรรมชาติวิวสวยงามนะครับ นี่ครับมัน มาแล้วนะครับ พวกหาปลานะครับ นี่ครับ น้ำ ที่ผมอยู่มันจะไม่ใสนะครับ จะออกขุ่นๆนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ หาปลากันมาตั้งนานแล้วนะครับ น่าจะเหนื่อยเนาะ นี่ครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นอะไรไม่รู้นะครับ มันเป็นส้มนะครับ เป็นส้มป่านะครับ นี่ครับ ต้นจะยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เป็นส้มในป่าอยู่บริเวณริมลำธารนะครับ อร่อยมากครับ ส้มแบบนี้นะครับ ดูครับ ใบก็สีเขียวงามนะครับ อันนี้เป็นน้ำตกที่ใกล้บ้านนะครับ สองคอไว้นะครับ คอใต้จะมีประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับ คอเหนือก็ประมาณกันนะครับ เท่ากันนะครับ ห้าถึงหก เมตรเหมือนกันนะครับ ดูเลยครับ ก็สวยดีอยู่นะครับ ที่นี้ก็มีคนมาเที่ยวอยู่นะครับ นี่ครับ ลำธารเมืองเลย นี่นี่ดูเลยนะครับ นี่ครับ ปลาก็ได้แค่นี้นะครับ ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วก็หลามกันนะครับ ดูครับ ปูก็มีแมงอะไรก็มีหมดนะครับ
เลยไม่ป้ายเลย
นี่ครับ หลามปลานะครับ ก็แบบนี้แหละครับ น่าจะอร่อยมากครับ อร่อยมากๆนะครับ ปลาแบบนี้นะครับ เอามาหลามนะครับ แล้วก็มาจะเริ่มกินกันแล้วนะครับ นี่เลยมีเบกาสิงติดมาด้วยนะครับ ดูเลยครับ นี่ อันนี้เป็นหลามปลาธรรมชาตินะครับ อร่อยมากครับ ดูเลยครับ นี่ครับ ผมลืมใส่น้ำมันพืชนะครับ ไม่มีน้ำมันพืช คลิปนี้ขอจบไปก่อนนะครับ ใครยังได้เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าต่อไปรอดูกันนะครับ สวัสดีครับ